ก็สนุกด้วย ซึ่งตอนนั้นมันมีเหมือนแบบเป็นงานแบบ fandom fair ซึ่งสายสติกเกอร์สายติ่งอย่างเราพอไปร่วมก็ ได้ซื้อของกลับมานิดหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ กัปตันพิมพ์นะคะ คลิปนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์การไปเข้าค่ายค้นหาตัวตนหรือว่าค่ายของมหาลัยนะคะ ว่ามีข้อดีอย่างไรได้ประสบการณ์อะไรบ้าง และสามารถนำไปเข้าพอร์ตได้ไหม เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ ตัวพิมพ์นะคะไปเข้าค่ายหรือว่าเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยอยู่ 4 ที่ด้วยกันเป็นแบบไปแคมป์จริงๆ onsite เนี่ย2แล้วก็ออนไลน์2นะคะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะอยากจะเล่าเรื่องนี้ก่อน คือไม่ได้ขายของนะทุกคน แต่จะเล่าให้ฟังเพราะว่าไปมาเองจริงๆนะคะ ก็คือมันจะมีเด็กดี TCAS Fair เนี่ยพิมพ์ไปเมื่อปี 63 แต่พอโควิดก็คงไม่ได้จัดหรอก พอพิมพ์ไปเมื่อปี 63 นะคะ มันเป็นค่ายเหมือนแบบให้เราไปค้นหาตัวเอง แล้วก็ไปดูบูธคณะค่ะ แล้วก็จะมีเป็นงานแฟร์ที่แบบรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับ TCAS การเข้ามหาลัยเอาไว้ ซึ่งพิมพ์ไปเนี่ยพิมพ์ก็ไปดูบูธคณะที่พิมพ์สนใจ แล้วก็ไปเข้าร่วมแบบมันจะเป็น planner เขาเรียกว่าแบบ planner ที่ช่วยให้เราจัดการตารางเรียนหรือว่าแบบแผนตัวช่วยในการเตรียมสอบนะคะทุกคน ตอนนั้นพิมก็ยังไม่รู้หรอกพิมว่าพิมอยากจะเข้าคณะอะไรอย่างจริงๆจังๆ ก็ได้ไปบูธของคณะต่างๆ แล้วก็ไปเอาไปโบรชัวร์กลับมานะคะ เอามาเยอะมาก แล้วก็กลับมาดูที่บ้านอีกทีนึง ซึ่งพิมคิดว่างานแฟร์เนี้ยมันเป็นงานที่ดี
ได้ขายของนะทุกคนแบบ
ทำให้เราแบบได้ไปเจอมหาลัย แล้วก็ได้พบปะรุ่นพี่ด้วย เพราะว่ามันก็จะมีเหมือนโต๊ะที่แบบ ให้เราคุยปรึกษากับรุ่นพี่ได้อะซึ่งเป็นงานที่ดีมาก แล้วพิมอยากให้มันจัดอีก แต่ว่า เพราะโควิด แต่ว่าถ้าสมมติมีก็อยากให้ทุกคนไปเข้าร่วมกันนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นแฟร์ที่แบบทำให้เรารู้ตัวเองแล้วก็สนุกด้วย ซึ่งตอนนั้นมันมีเหมือนแบบเป็นงานแบบ fandom fair ซึ่งสายสติกเกอร์สายติ่งอย่างเราพอไปร่วมก็ ได้ซื้อของกลับมานิดหน่อยนะคะ โอเคมาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ เป็นประสบการณ์การเข้าค่ายครั้งแรกเลย ค่ายแรกที่พิมพ์ไปเนี่ยชื่อว่า One Day Opportunity แบบ ค่ายสานฝันสู่นักครีเอทีฟ ก็คือพิมพ์ไปเนี่ยเพราะว่าพิมพ์อยากรู้ตัวเองว่าชอบด้านนี้จริงไหม เราอยากทำครีเอทีฟไหม แล้วก็ไปฟังประสบการณ์ของรุ่นพี่วิทยากรที่เขามีประสบการณ์มาแล้ว แล้วก็มันสามารถเอาใส่พอร์ตได้ด้วย ก็เลยลองไปดูนะคะ คือก็คิดอยู่สักพักนะว่าจะไปดีไหม เพราะว่ามันเป็นค่ายแรกแล้วเราต้องไปคนเดียวอะ มันเหงา มันเคว้งอะ กลัวแบบไม่มีเพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ พิมก็คิดว่าไปเหอะ ไปเพื่อแบบเป็นประสบการณ์ตัวเองแล้วเราจะได้รู้ตัวเองจริงๆด้วยว่าเราชอบด้านนี้จริงไหม แล้วก็ไป enjoy กับกิจกรรมนะคะ พอเราไปเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้เรื่องงานครีเอทีฟนะคะ ว่าครีเอทีฟเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็ประสบการณ์ของพี่ๆวิทยากรนะคะ แล้วก็สายงานนี้เนี่ยต้องทำอะไรบ้าง ก็คือแบบสายงานด้านนิเทศเนี่ยแหละวารสาร กิจกรรมเนี่ยเขาก็ให้จับกลุ่มทำรายการทีวี ซึ่งพิมก็ได้เพื่อนใหม่ๆด้วยจากการทำงานครั้งนี้นะคะ แล้วก็เหมือนแบบมีสอนเขียนแผนงานว่าก่อนถ่ายเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง การทำงานเนี่ยมันมีงบใช่ไหม เราก็มาวางแผนก่อนว่าเราจะใช้งบเท่านี้ เราจะมี story อะไรบ้างนะคะ แล้วก็ลองไปถ่ายจริง ก็พิมก็ทำกับทีมนะคะ แล้วก็ได้เป็นพิธีกรในรายการนั้นเพื่อส่งพี่เขาก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ แต่ว่าก็ตื่นเต้นดีก็ทำสนุกสนุกกับพี่ๆน้องๆในทีมนะคะ ก็เขาก็จะแบ่งกลุ่มแล้วก็ แบ่งกลุ่มแบบบางคนพกกล้องมาพกคอมมา เขาก็จะแบ่งให้เท่าเทียมกันนะ ปรากฏว่า ทีมพิมชนะ <laughs> ทีมพิมชนะทุกคนแบบก็ถูกใจกรรมการหนึ่ง <laughs> สุดท้ายก็แบบเขาก็สรุปให้ฟังตอนสุดท้ายว่าแบบครีเอทีฟเนี่ยมันคืออะไรครีเอทีฟแตกต่างโปรดิวเซอร์ยังไง การทำงานในสายงานเนี้ยมันจะเป็นยังไง แล้วก็ต้องเรียนอะไรบ้างนะคะ สุดท้ายก็ได้เกียรติบัตรนี้มา แล้วก็ในค่ายเนี่ยก็จะมีตากล้องด้วย เขาก็ถ่ายรูปเรากับเพื่อนๆ ก็สามารถเอาไปใส่พอร์ตได้ด้วย เย้สำหรับค่ายที่2นะคะ อันนี้เป็นแบบไปแบบ onsite นะ ได้ไปแคมป์จริงๆ มันคือ One Day Camp ห้องเรียนจำลองคณะนวัตกรรมสื่อสารสังคม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะ ก็คือมีรุ่นพี่มาเป็นวิทยากรนั่นเอง อันนี้เป็นแคมป์ที่ไม่ได้ co กับมหาลัยโดยตรง แต่จะมีรุ่นพี่มาเป็นวิทยากรแล้วก็มาสอนเรานะคะ เขาก็สอนว่านวัตอะคืออะไร แล้วก็เรียนอะไรบ้าง หลักสูตรมันเป็นยังไง และแบ่งเป็นกี่สาขา แล้วก็ สอนวิธีการสัมภาษณ์ด้วยถ้าได้เข้าไปเรียนนะคะ พิมก็เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ เป็นเหมือนห้องเรียนจำลอง คือเขาก็จำลองได้แหละว่าคณะนวัตกรรมเนี่ยเรียนอะไร 1 วันเรียนอะไรบ้าง ก็ได้เรียนรู้เรื่องสีนะคะ แล้วก็ได้แบบมีโฆษณานิดหน่อยที่ได้ให้ได้เรียนนะ แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำคลิปอีกเช่นเคย เพราะว่าด้าน นิเทศวารสารอะไรเงี้ยมันก็ต้องเป็นสื่ออยู่แล้วเนาะ เราก็ทำคลิปแล้วก็จับกลุ่มเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเหมือนขายสิ่งของที่จับฉลากได้มา นั่นก็คือพิมพ์ขายกระป๋องนะ ถ้าพิมพ์จำไม่ผิดอะ แล้วก็ทำงานร่วมกับน้องๆ ก็ตัดต่อเอง แล้วก็ถ่ายเองกับเพื่อนๆน้องๆนะคะ ก็นั่นแหละ ก็ได้เกียรติบัตรกลับมาอันนี้ก็สนุกมาก ก็จริงๆการไปเข้าค่ายอะทำให้เรารู้นั่นแหละว่าเราอะชอบด้านนี้จริงไหม แล้วเราไหวไหมกับการทำงานด้านนี้ ซึ่งพิมพ์ไหวและพิมพ์ก็ชอบนะคะ เย้โอเค ต่อมาเป็นแบบออนไลน์แล้ว ก็คือด้วยความที่เราลังเลว่าเราอยากจะเรียนอินเตอร์หรือเปล่าแบบภาคอินเตอร์ เราก็เลยเข้าค่ายของโครงการ Lighthouse Workshop นะคะ เป็นคณะ BJM ก็คือวารสารอินเตอร์นั่นเอง เพราะว่าชอบภาษาอังกฤษแล้วก็ ท้าทายดีในการเรียนอินเตอร์ ก็เลยอยากลอง ไปเข้าค่ายดูว่าเราเหมาะกับอินเตอร์ไหมอะไรเงี้ย ก็มีรุ่นพี่วิทยากรก็มาแนะนำเหมือนเดิมนะคะ ว่าเรียนอะไรบ้างและหลักสูตรเป็นยังไง แล้วเราจะต้องเจาะลึกเรียนอะไรบ้างในคณะนี้ กิจกรรมที่ทำก็เหมือนแบบ present งานนั่นแหละ แล้วว่าคณะ BJM เนี่ยจะต้อง present งานหรือทำงานอะไร ด้วยความที่มันเป็นอินเตอร์มันก็ต้องเรียนภาษาอังกฤษใช่ป่ะ เราก็แบบฟังพี่เขาว่าเขาเรียนอะไรบ้างแล้วก็เป็นยังไงนะคะ ก็คือเราก็ได้ Q&A กับรุ่นพี่ว่า เรามีคำถามอะไรก็ถามได้โดยตรง พี่เขาก็จะตอบมาเลย เราก็จะรู้เลยใช่ป่ะ แล้ว การเข้าค่ายเนี่ยมันทำให้พิมรู้ว่า เราไม่เหมาะกับอินเตอร์ ไม่ใช่ไม่เหมาะ แต่ว่าเหมือนแบบ เราอาจจะแบบไม่ได้อยู่ไหวกับอินเตอร์ขนาดนั้นตลอด 4 ปี แล้วก็ BJM เนี่ยมันเน้นอะไร มันตรงกับความชอบของเราหรือเปล่าด้วย ใช่ จบ และค่ายสุดท้ายนะคะ เป็นเหมือนกิจกรรมมากกว่าเนาะ ก็คือ Once Thailand เนี่ยจัดกับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒโดยตรง ก็คือวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคมเนี่ย เขาก็แบบ co กันโดยตรงเลยใช่ไหมทุกคน ก็เหมือนจัดเป็นแบบห้องเรียนจำลองอีกหนึ่งครั้ง แต่อันเนี้ยมีอาจารย์มาด้วย ด้วยความที่เราลังเลว่าเราจะเข้ารอบพอร์ตดีไหม เราก็เลยคิดว่าเข้าไปฟังไปเข้าร่วมเลยละกัน ถ้าสมมติจะยื่นจริงๆก็มีกิตติบัตรที่แบบเข้าร่วมกิจกรรมของ Cross Sci School เนี่ยแสดง passion จริงๆเลยว่าเราจะเข้านะอะไรเงี้ย ก็มีอาจารย์มาแนะแนวแล้วก็อธิบายค่ะ ด้วยความที่มีอาจารย์มาเนี่ยเราก็อาจจะได้แบบ เคล็ดลับเล็กๆ หรือว่าทิปหรือข่าวอะไรก่อนคนอื่นก็ได้ ก็เลยคิดว่าเข้าร่วมดีกว่านะทุกคน ก็ มาที่ข้อดีของการไปเข้าค่ายค้นหาตัวตนแล้วก็ค่ายของมหาวิทยาลัยนะคะ พิมคิดว่ามันทำให้เรารู้ตัวเองว่าเราอยากเรียนด้านนี้จริงๆไหม แล้วก็ ชอบด้านนี้จริงไหม แล้วจะไหวไหม ถ้าจะเรียนแบบนี้ในระดับมหาลัยนะคะ ก็ได้ประสบการณ์จากรุ่นพี่ด้วยแบบมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็แนะแนวนะคะ ได้ Q&A พี่ก็ตอบคำถามที่เราถามไปจากแบบเราก็ถามจากคนที่มีประสบการณ์จริงๆ ได้เจาะลึกคณะนั้นๆว่าเรียนอะไรหลักสูตรเป็นยังไง พวกค่าเทอม การเรียนเน้นอะไรอะไรประมาณนี้ แล้วก็ได้ประสบการณ์ในการไปทำกิจกรรม และได้ทำกิจกรรมสนุกๆ แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ด้วยนะคะ บางคนก็ยังติดต่อ for IG กันถึงตอนนี้เลยก็ได้เพื่อนใหม่ด้วยนะ แล้วก็อีกอย่างนึง <laughs> ลืมไม่ได้ยังไงก็คือเราสามารถเอาไปใส่พอร์ตได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบค่ายจิตอาสาหรือค่ายห้องเรียนจำลอง ค่ายที่เราเข้าร่วมกับมหาวิทยาลัย ค่ายอะไรก็ตามเนี่ย เราสามารถเอาไปใส่พอร์ตได้ โดยบางที่หรือบางโครงการเนี่ยก็จะมีตากล้องที่ถ่ายรูปเรานะคะ ไม่เราก็ถ่ายรูปเราเองก็ได้ที่เราเข้าร่วมกิจกรรม แล้วก็สามารถเอาไปใส่พอร์ตได้ด้วยค่ะ แล้วก็มันก็จะมีคำถามว่าการไปเข้าค่ายเนี่ยจำเป็นหรือเปล่า ซึ่งพิมพ์ไม่อยากตอบว่ามันจำเป็นหรือไม่จำเป็น แต่การไปเข้าค่ายเนี่ยมันแบบเหมือนเป็นตัวช่วยหนึ่งที่ทำให้เรารู้ตัวเองและตัดสินใจว่าเราอยากเรียนคณะนี้จริงๆไหม แล้วก็เพราะมันได้ความรู้แล้วก็ได้ข้อมูลของคณะนั้นๆ ประสบการณ์จากพี่ๆเขาด้วยนะคะ แล้วก็มันก็ใส่พอร์ตได้ด้วย ซึ่งพิมก็มันเป็นข้อดีนะ แต่ไม่อยากตอบว่ามันจำเป็นหรือว่าไม่จำเป็นนะคะ ก็ตอนส่งพอร์ตแล้วมันก็แสดง passion ของเราด้วยว่าเราอยากเรียนด้านนี้จริงๆ แล้วถ้าใครไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายเนี่ย เราก็กดเข้า YouTube ก็ได้ทุกคนหรือ search ก็จะมีรุ่นพี่มา ทำคลิปแนะนำหรือสร้างกระทู้ไว้อะไรเงี้ย ว่าคณะที่กว่าจะติดเนี่ยมันเป็นยังไง ต้องทำยังไงบ้าง แล้วคณะพอเข้าไปจริงๆอ่ะเรียนแล้วมันเป็นยังไงนะคะ แล้วเรียนอะไรบ้าง ก็จะพี่เขาทำ YouTube แล้วก็เขียนกระทู้กันเต็มเลย ทุกคนก็ลองไป search ดูได้นะ ไม่เสียเงินแล้วจะได้ความรู้ด้วยนะคะ ก็ จบแล้วสำหรับคลิปวันนี้ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้นะคะ ก็สู้ๆนะเด็ก65 แล้วก็น้องๆทุกคนที่กำลังจะเข้ามหาลัยนะคะ เป็นกำลังใจให้แล้วเจอกันคลิปถัดไป บ๊ายบาย